สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองนะคะวันนี้วันอังคารเรียนวิชาภาษาไทยกับครูปูเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่เรื่องสระสระแล้วก็การประสมคำนะคะ ก็คือเอาพยัญชนะมารวมกับสระ แล้วก็จะกลายเป็นคำนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เราจะเริ่มที่สระอุนะคะดูนะ สระอุ เขียนแบบนี้ใช่ไหม สังเกตไหมคะว่าสระอุเนี่ยมีขีดอยู่ข้างบน เห็นไหม แต่ละตัว ขีดจะอยู่บนสระอุใช่ไหมคะ ครูปูเคยบอกว่าขีดหมายถึงพยัญชนะเนาะ แสดงว่าพยัญชนะต้องเขียนบนสระอุนั่นเองนะคะยกตัวอย่างเช่นคำนี้มันบังเนาะคำว่าดุ ดออุดุ สังเกตไหมคะ ดอเด็กอยู่บนสระอุนะสระอุเขียนแบบนี้นะคะ ฝึกเขียนกันด้วยนะ ไหนลองเขียนสระอุแบบนี้นะคะ วิธีเขียนที่ถูกต้องหัว เริ่มจากข้างในออกมาโค้งฟึบแบบนี้นะคะ สระอุทีนี้มาดูคำที่เขาให้มาดีกว่า คำที่เขาให้มาอันแรกอันนี้ยังไม่ต้องเนาะ เรามาที่ดอเด็กเลย ดอ อุ ดุ นะคะ หรือว่าคำที่สอง ผอ อุ ผุเนี่ยเขียนให้ถูกนะ อย่าลืมนะ สระอุอยู่ข้างล่างนะคะคำที่สามทอ อุ ทุ นะคะสระอะเคยทำมาแล้วเนาะ เคยอ่านมาแล้วก็รอ อะ ระ อ่านรวมกันว่า ทุระ นั่นเองนะคะ ต่อไป จอ อุ จุสระอาเคยเรียนมาแล้วก็ ลอ อาลา จุลา นะคะต่อไป อันนี้สระอาเคยเรียนมาแล้วเหมือนกันสะกดได้เลย พอ อาพาต่อไปสระอุนะ ยอ อุยุ พายุนะคะ ต่อไปคำสุดท้าย สอ อุ สุ สระอาเรียนมาแล้ว ขอ อาขา สุขา นั่นเองนะคะ ได้เนาะ เดี๋ยวจะมีใบงานสระอุ สระอูให้นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูสระ มาอ่านฝึกอ่านก่อนแล้วกันเนาะ อันแรกนะคะ คำแรกเลยคำนี้อ่านมาแล้ว ดออุ ดุ อ่านพร้อมกันนะ จออุ จุ พออุ พุ บออุ บุ ผออุ ผุ ยออุ ยุ สออุ สุ ทออุ ทุ นั่นเองไม่ยากนะคะ ต่อไปเลย สระต่อไปคือสระอูนะคะ สระอุเสียงสั้น สระอูเสียงยาวนะคะ สระอูเหมือนกันเลยคือ ขีดอยู่ข้างบน ขีดอยู่ข้างบน แสดงว่าพยัญชนะต้องเขียนข้างบนแบบนี้เนาะ เหมือนสระอุเลย พยัญชนะเขียนข้างบนเหมือนกันนะคะ ทีนี้ เราจะมาฝึกอ่าน คำที่เขาให้มาเนาะ พร้อมยังเอ่ย อันแรกนะคะ รออู รู อันที่สองก็ งออู งู อ่านรวมกันว่า รูงู ต่อไป ปออู ปู เอ๊ะ ชื่อใครเอ่ย ชื่อครูปูใช่ไหม แสดงว่าถ้าครูปูให้นักเรียนเขียนชื่อครูปูเขียนได้ไหมคะ นักเรียนก็สะกดเลย ปออูปู พูดปอเขียนปอ พูดอูเขียนอู นะคะ อย่าลืมนะ ต่อไปสระอาเรียนมาแล้วก็ นออานา อ่านรวมกันว่าปูนานะคะ ต่อไปค่ะ ดออูดู สระอาเขียนมาแล้วเหมือนกันอ่านมาแล้วก็ อ อาอา อ่านรวมกันว่าดูอานะคะ ต่อไปคำสุดท้าย ชออูชู สระอา ฝออาฝา ชูฝา นั่นเอง ยากไหมเอ่ย ไม่ค่อยยากนะ แค่นักเรียนเขียนให้ถูก เรารู้ตำแหน่งแล้วว่าสระอู พยัญชนะต้องเขียนข้างบนอย่างนี้ก็ได้แล้วนะคะทีนี้เรามาฝึกอ่านกันค่ะ อันแรกคำแรก รออู รู ดออูดู หออูหู งออูงู ฟออูฟู ชออูชู ยออูยู ปออูปู นะคะใครอ่านไม่ทันหรือยังไง เดี๋ยวค่อยดูย้อนหลังก็ได้เนาะเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำใบงานกันดีกว่า ทีนี้เวลานักเรียนทำใบงานนะคะ อย่าลืมฝึกอ่านด้วยนะคะ อ่านเยอะๆ เขียนเยอะๆ แล้วเราจะเก่งนะคะ เราจะอ่านเก่งนะคะไปทำใบงานกันเลยค่ะ